สวัสดีครับ พบกับผม เพไอ แล้วก็รายการเคลียร์ชัดนะครับ วันนี้นะครับ เพไอ จะมาเคลียร์ชัดเกี่ยวกับโรคทางอารมณ์โรคหนึ่งเนาะซึ่งคนสมัยนี้เป็นเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ก็คือโรคซึมเศร้านั่นเอง คนที่เป็นเนี่ยจะรู้สึกซึมเศร้า แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะฆ่าตัวตายได้ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักโรคนี้กันครับสำหรับสาเหตุของโรคซึมเศร้านะครับก็คือหลักๆเนี่ยสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยมันไม่มีความสมดุล ก็คือพวกซีโรโทนินนะฮะนอร์อะดรีนาลีนแล้วก็โดปามีนพอสารสามตัวนี้มันเสียความสมดุลนะครับมันทำให้เกิดความผิดปกติต่อทางด้านอารมณ์จิตใจพฤติกรรมรวมไปถึงสุขภาพทางด้านร่างกายด้วยด้านอาการของผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับก็คือผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการที่รู้สึกเศร้านะฮะรู้สึกว่าไม่มีความสุขอะไรที่เราเคยทำแล้วรู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขเนี่ยพอมาทำอีกครั้งมันไม่มีความสุขแล้วผู้ป่วยบางคนไม่รู้ตัวด้วยนะครับว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าแค่รู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ไปในด้านแบบลบทำให้คนรอบข้างเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคนนี้น่าจะมีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ซึ่งหากเขาปล่อยไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะทำให้โรคซึมเศร้าเป็นรุนแรงขึ้นจนมีความคิดในการที่จะฆ่าตัวตายแล้วก็ลงมือกระทำในที่สุดเภสัชก็จะมาแนะนำวิธีการประเมินตัวเองเบื้องต้นนะครับว่าเราเนี่ยมีซึมเศร้าหรือเปล่าแล้วก็ถ้ามีเนี่ยมีรุนแรงขนาดไหนโดยแบบทดสอบนะครับที่สามารถทดสอบได้เองที่บ้านเลยจะเป็นแบบทดสอบที่ชื่อ PHQ-9 เนาะก็คือจะเป็นแบบทดสอบจะมีคำถามเก้าข้อที่จะถามเราว่าเรามีความเสี่ยงกับการเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าตัวนี้มันเป็นที่ยอมรับทางการแพทย์ในการใช้ประเมินเบื้องต้นของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าโดยที่ลิงก์นะครับเภสัชจะมีการแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับสามารถเข้าไปทำแบบทดสอบได้เนาะวันนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดกันนะว่าในแบบสอบถามเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วต้องตอบประมาณไหนยังไงนะครับอันแรกนะครับก็คือเขาจะถามว่าในช่วงสองสัปดาห์นี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอาการดังต่อไปนี้ข้อใดบ้างเขาก็จะมีทั้งหมดเก้าข้อนะครับที่ยกตัวอย่างมาให้เราทำการตอบเราสามารถกรอกเป็นคะแนนศูนย์ถึงสาม ศูนย์คือเราไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเลยเลขหนึ่งนะครับคือมีบางวันหรือว่าเป็นไม่บ่อยเลขสองมีค่อนข้างบ่อยส่วนเลขสามก็คือมีเกือบทุกวันเลยโอเคมาที่ข้อแรกเขาถามว่าคือเบื่อทำอะไรก็ไม่เพลิดเพลินหมายความว่าถ้าเกิดเราทำอะไรที่เคยมีความสุขแล้วเรามาทำตอนนี้มันไม่มีความสุขแล้วเรารู้สึกเบื่อตลอดเวลาเลยให้เรากรอกคะแนนตามที่เภสัชอธิบายเบื้องต้นได้เลยนะข้อสองคือไม่สบายใจซึมเศร้าหรือท้อแท้ก็คือเรารู้สึกว่าซึมเศร้าตลอดเวลารู้สึกท้อแท้เราทำอะไรไม่ได้ดังความคาดหวังของคนอื่นเลยที่เขามองเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อสามหลับยากหรือหลับตื่นๆหรือหลับมากไปคือผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะครับก็จะมีหลายอาการซึ่งบางคนเขาก็จะหลับหลับตื่นตื่นหรือว่านอนหลับหลับยากมากไม่หลับสักทีกว่าจะหลับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงหรือบางคนหลับได้นะแต่ว่าหลับยาวมากน่าจะเป็นความผิดปกตินะฮะข้อสี่คือเหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีแรงนะครับคือผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีแรงไม่มี energy อ่อนเพลียทั้งวันข้อห้าเบื่ออาหารหรือกินมากไปสามารถเป็นได้ทั้งคู่เลยก็คือบางคนเบื่ออาหารไม่กินอะไรเลยอีกส่วนหนึ่งคือรู้สึกอยากอาหารกินมากนะครับแต่จะเป็นพวกอยากกินเป็นพวกแป้งน้ำตาลอะไรพวกนี้ครับต่อไปข้อหกก็คือรู้สึกไม่ดีกับตัวเองคิดว่าตัวเองล้มเหลวหรือว่าตัวเองทำให้ครอบครัวผิดหวังข้อเจ็ดคือสมาธิไม่ดีเวลาทำอะไร ก็คือหมายความว่าผู้ป่วยสมาธิจะรู้สึกสั้นลงอะครับทำอะไรไม่สามารถจดจ่อได้ทำให้การทำงานมีปัญหาหรือว่าเราดูหนังดูทีวีดูโทรทัศน์แป๊บเดียวเนี่ยเรารู้สึกว่าตามไม่ทันแล้วว่าเอ้าเขาพูดไปถึงไหนแล้วเหมือนแบบสมาธิเราหลุดไปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อ แปด พูดหรือทำอะไรช้าจนคนอื่นมองเห็นหรือบางคนกระสับกระส่ายจนอยู่นิ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะครับบางทีก็จะทำอะไรช้าอย่างเช่นหยิบจับกว่าจะแบบหยิบเนี่ยไปช้ามากหรือว่าทำงานก็ทำงานช้าช้าเกินกว่าปกติที่เขาเคยทำได้หรือบางคนก็คือกระสับกระส่ายอยู่นิ่งไม่ได้ก็มีแบบอีกแป๊บลุกอีกแป๊บลุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะข้อที่เก้าคือคิดทำร้ายตัวเองก็คืออันนี้คือค่อนข้างรุนแรงเนาะคือมีความคิดในการที่จะฆ่าตัวตายอันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์นะครับโอเคครับพอเราให้คะแนนครบเก้าข้อแล้วนะครับเราก็กดคำว่าส่งคำตอบต่อไปได้เลยทีนี้ระบบก็จะประเมินคะแนนเนาะว่าเราได้กี่คะแนนแล้วก็เราเนี่ยอยู่ในซึมเศร้าระดับไหนนะฮะโดยเขาจะบอกมาเป็นสีสีเนาะก็คือถ้าเป็นสีฟ้านะครับคือไม่มีอาการหรือมีก็มีน้อยมากนะครับอันนี้คือไม่ต้องรับการรักษาอะไรนะครับพยายามหากิจกรรมที่ผ่อนคลายทำไปเนาะถ้าขึ้นเป็นสีเขียวคืออาจจะเป็นซึมเศร้าในระดับน้อยก็คืออันนี้จะแนะนำว่าเราพยายามหากิจกรรมที่ผ่อนคลายทำนะครับแล้วก็ลองมาทำแบบทดสอบซ้ำในอีก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ต่อมานะครับคือเป็นตัวสีเหลืองซึมเศร้าระดับปานกลางเราต้องเริ่มหาทางออกแล้วนะครับว่าอารมณ์เราเนี่ยมันเป็นขนาดนั้นได้ยังไงเนาะต้องหาว่าปัญหาอะไรทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นหาเพื่อนนะครับหรือว่าคนที่ไว้ใจได้ครับปรึกษาช่วยกันแก้ไขปัญหาประกอบกับให้เราทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายนะครับหาความสุขเข้าตัวเองให้มากๆขึ้นผ่านไป หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยแนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์หรือว่าอาการที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการทำงานนะครับหรือว่าการเข้าสังคมอันนี้ก็สามารถไปพบแพทย์ได้เลยเหมือนกันต่อไปนะครับก็คือระดับสุดท้ายคือสีส้มกับสีแดงนะครับก็คือเป็นซึมเศร้าระดับที่เป็นมากกับร้ายแรงเลยการเป็นซึมเศร้าระดับรุนแรงกับระดับที่เป็นมากมีความเสี่ยงที่เราจะเกิดการฆ่าตัวตายสูงมากนะครับต้องรีบไปพบแพทย์สุดท้ายนี้นะครับเพไอก็อยากฝากถึงผู้ชมหรือว่าผู้ฟังบางคนนะครับที่คิดว่าตัวเองอาจจะมีภาวะของซึมเศร้าตรงนี้อยากจะให้ลองนะครับเปิดใจนะครับไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูนะครับเพื่อที่จะได้รับการรักษาอย่างตรงจุดรับคำปรึกษาที่เหมาะสมจะได้ไม่เสี่ยงต่อการเป็นซึมเศร้าในระดับที่รุนแรงหรือมีความคิดที่จะทำร้ายตัวเองมากขึ้นไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้เพไอขอลาไปก่อนสวัสดีครับ